เอาเฮ้ยถ่ายไว้ถ่ายไว้
เออถ่ายไว้เจ้าของเขาเบิ่ง
เพื่อเจ้าของเขามาที่ได้หลักฐาน
เอ้า
แกะง่ายปานนั้นเลยบอกว่า
เออ
เธอ
ฮะ
มีใครมีพิรุธนะ
เอ้า เขาเจ้ามาเฮ็ดหยัง
ไม่รู้เห็นยืนคุยโทรศัพท์นานนั่นน่ะ
บอก เออ เขาก็ว่าอยู่เดี๋ยวผู้ใหญ่นี่มีพิรุธ
ยืนคุยโทรศัพท์นานนั่นน่ะดูดูดูแกทำอะไรน่ะ
เอ้า
อ๋อ
เอ้าบ่แม่นคือนี่ เอ้า
เออเคยเห็นแต่ในข่าวเลยนี่
เอ้าคือเป็นแนวนั้นเอ้า
เอ้า
เอ้า
เอ้าเราเคยเห็นแนวนั้นปะ
เอ้า เอ้าคือเป็นแนวนั้น
เอาเฮ้ยถ่ายไว้ถ่ายไว้
เออถ่ายไว้เจ้าของเขาเบิ่ง
เพื่อเจ้าของเขามาที่ได้หลักฐาน
เอ้า
แกะง่ายปานนั้นเลยบอกว่า
เอ้ย เอ้า
โอ้ย
ถ่ายแล้ว
เกินไป
คือเป็นแนวนั้น เอ้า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 
มีพิรุธเราต้องถ่ายเก็บหลักฐานไว้นี่
เออ คือเป็นแนวนั้น มันก็ถอดง่ายแท้ เราต้องถ่ายเก็บหลักฐานไว้เด้อเอ้าเป็นแนวนั้นเคยเห็นแต่ในข่าวเลยเนี่ยนี่เมื่อเห็นตัวจริง
นี่แหละ
เอ้า
นี่แหละครั้งแรก
เอ้า
เคยเห็นแต่ในข่าวออกเต็มโทรทัศน์อยู่
คือเป็นเอ้าเอ้าเอ้าโอ้อีกแล้วเธอ
โอ้
ปาด เอ้าพ่อใหญ่นี่คือเป็นคนแบบนี้ คือหากินง่ายแท้เอาไฟท้ายคือถอดง่ายเลยเธอ
เออ
เอาไปแล้วสองอันเธอ
ไปแล้ว
เดี๋ยวก็โทรแจ้งตำรวจก่อน
โทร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 
เออเอออันตำรวจ
อันนี้ก็หลักฐานไว้
ปาดคือเป็นแนวนั้นเนาะแบบนี้เนาะปาดพ่อใหญ่นี่ลักไฟท้ายปาดนี่นี่นี่ดูเราปาด
ไปแล้วไปแล้ว เอาขึ้นรถแล้ว
เฮ้ยต้องถ่ายเก็บไว้เด้
มาเก็บหลักฐานไว้
คือเป็นแนวนั้นเนาะ เอ้าไฟท้ายเบิ่งบ่มีแบบนี้
เรียบร้อยแล้วไฟท้าย
เป็นแนวนั้นเนาะโอ้ย แต่งตัวก็ทรงดีอยู่เด้ใส่ทองใส่หยัง เอาก็เป็นแบบนั้นเนาะแบบนี้เนาะ
เอา เอา มันสิขับรถไปแล้ว เอาไปแล้ว
โอ้ยทะเบียนรถทะเบียนรถหยัง
ถ่ายทะเบียนรถไว้
ทะเบียนรถหยัง 97
ไปแล้ว อ้าวแล้วเจ้าของรถมาบ่มีไฟท้ายเฮ็ดแนวใดบัดนี้
อ้าวส่งตำรวจเลยเก็บหลัก